ว้าว นี่นะคะเข้าไปแบบนี้ โอ้ยหยุดก่อนได้ไหมหยุดก่อนได้ไหมอย่านำโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นหรือว่ากล่องกระดาษคาร์บอนอย่างดี เข้าไปในรถแบบนี้ โอ้ยทำไมต้องเข้านำโยนเข้าไปแบบนี้นำโยนเข้าไปแบบนี้ โอ้ยตกอกตกใจกับการจัดการสิ่งของเหลือใช้หรือว่าของเก่าที่ไม่ต้องการในเมืองฝรั่งทำไมเขาทำแบบนี้ ถ้าเป็นเมืองไทยของเรา มันจะกลายมาเป็นสิ่งของที่มีมูลค่ามหาศาล Hello.
You want me to pose for you?
Yes, very good. I like that. I'm from Thailand. Yes, so this is
I just moved back from there. I was living there. I was living in That Phanom. I live in That Phanom.
Oh,
Nakhon Phanom.
นครพนม Yeah, okay.
I got two shops there.
Yeah. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการด้านของเก่าที่เมืองฝรั่งแห่งนี้ที่เขาไม่เอาไม่ใช้แล้วอย่างไร และวันนี้เป็นวันที่ทางราชการเขาจะนำสิ่งของที่ชาวบ้านไม่ต้องการไปทำอะไร เราตามมาดูกันได้เลย ตอนนี้เราก็กำลังมาดูมาสำรวจว่าสิ่งของต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่เหล่านี้เนี่ยอยู่บนริมถนนเนี่ยทางราชการเขาจะนำไปทำอะไร เราตามกันมาได้เลย สิ่งของที่ผู้คนนำมาวางไว้ริมถนนหน้าบ้านของตัวเองนี่ก็มีจำนวนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์พัดลมตู้เย็น หรือว่าพวกโซฟา เครื่องออกกำลังกาย คือสิ่งของแต่ละอย่างมันก็ประกอบไปด้วย พวกโลหะอย่างดีคำว่าโลหะอย่างดีหรือว่าพวกกล่องกระดาษอะไรอย่างนี้ ถ้าบ้านเราเมืองเรามันจะมีมูลค่ามหาศาล อย่างร้านรับซื้อของเก่านี่เขาสามารถที่จะมาทำรายได้กับสิ่งของเหล่านี้ได้ แต่ที่นี่เราตามมาดูกันให้ชัดเจนว่าเขากำจัดสิ่งของหรือว่าเพิ่มมูลค่าแบบมหาศาลเหมือนบ้านเราเมืองเราที่เมืองไทยกันไหม วันนี้ก็จะเป็นวันที่ทางราชการจะมานำสิ่งของเหล่านี้ออกไป เราเองก็คิดว่าเขาก็คงจะนำรถมาจำนวนมากมาย เพราะว่าสิ่งของที่วางไว้อยู่ตรงริมถนนนี่ มันก็มีจำนวนเยอะแล้วก็มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ ฉะนั้นแล้วก็คงจะมีรถจำนวนมาก แล้วก็พนักงานจำนวนมากเช่นกัน เพื่อที่ว่าจะมาขนขึ้นไปในรถ เราก็สนใจชุดเก้าอี้รวมเหล่านี้ก็สภาพดีดีๆ ไม่มีเสียหายแต่อย่างใด ที่นี่ก็คือหมู่บ้านที่เราอยู่ก็ บ้านของเราก็ไม่ได้ห่างไกลจากที่ตรงนี้มากนัก เราก็ให้เห็นสภาพพื้นถนนโดยทั่วไปแบบนี้เลย อันนี้มันเป็นอุปกรณ์งานช่าง มันก็ยังดีๆอยู่ หรือว่ามันเป็นอะไรท่านผู้ชม เราจะให้ดูสิ่งของที่เราไปเก็บมาพอนี้นะคะ เก้าอี้อย่างดีเลยนี่ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นเหล็กทั้งนั้น เป็นเหล็กเป็นโลหะนี่เขา เห็นพ่อใหญ่ฝรั่งบอกว่าใช้เป็นฮีตเตอร์ทำความร้อนเวลาหน้าหนาว เนี่ย เราลองเอามาเปิดดูก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นโครงไม้ที่กำลังรอรถนำมาเก็บออกไป ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ของเก่าที่มีอยู่นี่ก็จะเป็นของเก่าที่ทั้งต้องการกำจัดให้มันสิ้นซาก แล้วก็ของเก่าของที่เหลือใช้แบบว่าสามารถนำไปเพิ่มมูลค่าได้ ถามว่าเดินตามซอกตามซอยไปแบบนี้ได้เหยียบกับระเบิด มีอะไรให้ต้องแบบว่าขุ่นเคืองใจในการเหยียบกับระเบิดบ้างไหม เราก็ตอบได้เลยว่าไม่มีกับระเบิดแต่อย่างใด หรือว่าขี้หมูขี้หมาก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าที่นี่นี่เขาเลี้ยงหมาภายในบริเวณบ้านของเขา แล้วก็เวลาเขาพาน้องหมาออกเดิน เขาต้องเป็นคนพาหมาออกเดินนะคะ เวลาจะไปข้างนอก เขาอยากให้น้องหมาออกจากบริเวณนี้ เขาจะต้องพาน้องหมาเป็นคนพาน้องหมาไป แล้วเวลาน้องหมาอึนี่ เขาก็จะต้องเก็บมูลของน้องหมา เก็บขี้น้องหมาใส่ในถุง แล้วก็ทิ้งลงในถังขยะต่อไป มะม่วงบ้านนี้ดกมาก มะม่วงที่นี่ถือว่าดกนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกพันธุ์นี้ อาจจะเป็นเพราะว่ามันต้นเตี้ยเนาะ เราก็ไปปลูกเขียวเสวย โอ้ย จริงๆ แล้วพันธุ์นี้ก็อร่อยมาก บ้านเรือนฝรั่งมังค่าแถวๆ นี้ส่วนใหญ่ก็ยังกะคฤหาสน์ราชวังหลังใหญ่ๆ จัดต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าดอกไม้อะไรก็จัดสวยงามตา เดินไปเดินมาสิ่งของในกองนี้ก็มีแค่พัดลมหนึ่งตัว อ้าว ทำไมมีแค่แฟนหนึ่งตัว ทำไมไม่มีคู่ เป็นแฟนอย่างดีแต่ทำไมไม่มีคู่ โอ้ย นี่นะคะสิ่งของที่รอรถมาขนไปในวันนี้ มากมายหลากหลายก็คงต้องใช้รถจำนวนเยอะมาขนไปนั่นแหละ โอ้ยเนี่ย เห็นไหม มากมายหลากหลาย โซฟาใหญ่ๆก็มี มาเจอรถที่กำลัง เดินไปเดินมาแล้วก็มาเจอรถที่กำลังที่จะมาลำเลียงสิ่งของที่อยู่บนถนนออกไป เอ้า ทำไมมาคันเดียว เรานึกว่าจะมาเป็นคาราวานรถบรรทุกหลายๆคัน โอ้ย แต่ทำไมเห็นมาคันเดียว แล้วสิ่งของมากมายเหล่านี้จะขนลำเลียงไปยังไงไหว เอ๊ะ ทำไมมาคันเดียว โอ้ย สงสัยจังเลย Wow.
Yeah, this got really interesting.
โอ้ย ทำไมพวกคุณนำสิ่งของสัมปปีสัมปพันธ์หลายๆสิ่งหลายๆอัน ทั้งมีมูลค่าและไม่มีมูลค่านำมาผสมปนเปกันเพื่อที่บดทำลายให้มันกลายเป็นผงธุลีไม่มีมูลค่าอย่างนี้ พวกคุณลองไปศึกษาดูงานที่ประเทศไทยดูซิว่า ร้านรับซื้อของเก่าทำไมเขาได้สร้างมูลค่ามหาศาลจากสิ่งของที่เหลือใช้แบบนี้นี่มาโชว์กล้ามให้เราดู <laughs> ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ คือผู้ชาย Australia นี่เขาก็เป็นคนที่มีอารมณ์ขันน่ารัก น่ารักพอสมควรแหละ
I got two socks left.
Yeah. อย่างเป็นบ้านเราเมืองเราเขาก็จะนำมาแยกประเภทเนาะ อันไหนที่เป็นโลหะ อันไหนที่เป็นกล่องกระดาษ กระดาษหรือว่าพลาสติกอะไรเนี่ย หรือว่าพวกอะไหล่ทองแดง หรือว่าพวกเหล็กอลูมิเนียมอะไรนี่มีมูลค่า แต่อันนี้นี่นำมากำจัดทำลายให้กลายมาเป็นผุยผง สิ่งของต่างๆเหล่านี้ก็จะมีทั้งของที่มีมูลค่าแบบสามารถที่จะไปสร้างรายได้ให้กับคนที่ทำมาหากินได้ที่เมืองไทยของเรานะ แต่อันนี้นี่ก็นำมาใส่รถบดผสมปนเปกันไปสัมปปิสัมปพันธ์อย่างที่บอก อันนี้ก็โซฟาชิ้นใหญ่ก็นำเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Hey, water off one side. Wait, wait. Yeah, fridge go. All right, it's loud. I reckon, yeah.
เราก็ยังไม่วางตากับการจัดการด้านสิ่งของเหลือใช้ของเมืองฝรั่งแห่งนี้ ตอนนี้เขาก็กำลังขนเอาจำพวก ส่วนใหญ่ก็กองที่เห็นนี้ก็จะเป็นกล่องกระดาษคาร์บอน แล้วก็พวกผ้าที่เป็นผ้าเต็นท์อะไรต่างๆ ขนออกไป อีกหน่อยก็จะไปขนอยู่ที่บ้านเราก็จะมีของมีค่าเหมือนกัน เราก็คำว่ามีค่าก็หมายถึงว่าเราก็สามารถที่จะเอาไปขายที่ร้านขายของเก่าได้ถ้าเป็นในเมืองไทยของเรา แต่อยู่ที่นี่มันก็คงไม่มีร้านรับซื้อของเก่าละมั้งเขาถึงได้มากำจัดสิ่งของเหล่านี้ในลักษณะนี้ เดี๋ยวเรากลับมาที่สิ่งของที่เราไปเก็บมาก่อนที่เขาจะนำไปกำจัดต่อไปนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เขาเรียกว่าฮีตเตอร์นะคะ คือเครื่องทำความร้อนเวลาหน้าหนาว ใช้ได้อยู่ ต่อมาที่เราไปเก็บมา อันนี้เลยโคมไฟนะคะ โคมไฟ อันนี้เอามาเปิดใช้แล้วก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็ อันตัวนี้นะคะ ที่ใส่ของอันนี้เราก็เอาสิ่งของใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราไปเก็บมาหลายวันแล้ว 2-3 วันแล้ว แล้วต่อมาก็คือตู้ตัวนี้นี่ ตู้อย่างดีเลย น้ำหนักก็คือถือว่าหนักนะคะ ช่วยกันยกกับพ่อใหญ่ฝรั่ง แล้วเราก็เอาสิ่งของเราวางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ย ก็มีล็อกเกอร์อย่างดี เนี่ย เราก็มีจาก3ตัวเราเอาวางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ว อันนึงที่เก็บมา เนี่ย โซฟาเขาเรียกว่าที่วางของเนาะเป็นแบบอันนี้ แล้วอันนี้ก็เป็นที่นั่งก็เก็บมาเหมือนกัน เนี่ยก็จะเห็นสิ่งของเยอะแยะอยู่ในนี้ ส่วนพรมตัวนี้ก็เก็บมาพรมดีๆ เนี่ยเก็บมาเหมือนกัน แต่ตอนที่ไปเก็บก็ไม่ได้ถ่ายทำเพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่ง บอกว่าไม่ให้ถ่ายรูป มัวแต่ถ่ายรูปก็เลยไม่ได้ทำงานแกบอกอย่างนี้ อันนี้ ก็ชอบเหมือนกันไปเก็บมาที่ริมถนนทำไมถึงชอบ เพราะว่าเราจะเอามาใส่ตัวจอบ ตัวเสียมเนี่ย จะมีญาติของเราก็คือลูกสาวของเรานี่เดินทางมาหาภายใน เดือนกุมภาเนี่ย เราก็เลยต้องการไม้แบบนี้เพื่อที่ว่าจะใส่ตัวจอบ เอาจอบใส่เนาะเหลาๆให้มันกลมๆแล้วก็เอาใส่ เราก็เก็บมา6ไม้ด้วยกัน อันนี้เหมือนกันก็เก็บมาจาก สิ่งที่เขาเอาออกไปวางไว้นั่นแหละ กอง ที่ริมถนนเขาวางไว้ก็เก็บมา เพราะว่า ถ้าหากเราไม่ใช้เราก็สามารถที่จะเอาออกไปวางไว้ในปีหน้าได้ เพราะว่าเขาเก็บขยะชิ้นใหญ่หรือว่าสิ่งของชิ้นใหญ่แบบนี้ปีละ1ครั้งที่อยู่ที่นี่ อันนี้เหมือนกันท่านผู้ชมเนี่ย เป็นเตารีดเป็นที่เขาเรียกว่าที่รองรีดเนาะโต๊ะรองเตารีดเขาเรียกยังไงฮึ อะไรอีกที่เก็บมา ก็ตัวนี้เหมือนกันนี่ตัวนี้มันก็อย่างดี
Very good. I like that. I'm from Thailand. Yes.
วันนี้เราก็ได้พามาดูมาเห็นการจัดการสิ่งของที่เขาไม่ต้องการของเมืองฝรั่งมังค่า ซึ่งมันก็มีความแตกต่างจากเมืองไทยของเราเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเป็นบ้านเราก็จะมีการสร้างมูลค่ามหาศาลจากของเก่าของที่ไม่ใช้แล้ว แต่ทำไมบ้านเมืองของเขานี่ถึงเอาของเก่าของจำพวกโทรทัศน์พัดลมตู้เย็น ทิ้งลงไปในรถบดแบบนั้น เสียดายจังเลย เขาจะเอาไปทำยังไง ทำไมทำแบบนี้ เพราะว่าเมืองไทยของเราก็มันเป็นการเพิ่มมูลค่า แต่อันนี้เราก็คิดว่ามันก็คงจะกลายเป็นขยะที่เขานำไปทิ้งนั่นแหละ ในเศษผงของเขานะ แต่ถ้ามันเป็นต้นไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆ อย่างนี้นะ เขาก็จะนำมาบดแล้วก็มันจะกลายเป็นปุ๋ยที่เขานำมาใส่พืชผักสวนครัวอะไรต่างๆ เพราะว่าเราได้ไปซื้อมาอยู่พวกขยะแบบนั้นนะ แบบที่ว่าทำจากพืช ทำจากกิ่งไม้ ทำจากรากไม้ต้นไม้ มันก็จะแยกจำพวก วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ See you later, goodbye. บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทั้งหลาย สวัสดีค่ะ